โห จริงเหรอ ผมก็เพิ่งรู้นะครับนี่ว่าข้าวสายพันธุ์เนี้ยมันเป็นยารักษาโรคได้ด้วย เอาจริงๆนะ ผมว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ฆ่ากันด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วครับ แต่เราฆ่ากันด้วยอาหารที่เราบริโภคเข้าไปทุกวันนี่แหละครับ ยิ่งข้าวนะ เป็นอาหารหลักที่เราต้องบริโภคเข้าไปทุกวันเนี่ย แต่หารู้ไหมครับว่าข้าวที่เราต้องกินเข้าไปเนี่ย มันกลับถูกละเลงไปด้วยสารเคมีต่างๆนะครับ ที่อยู่บนพื้นที่ไร่นานะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้เกิดสารพิษตกค้างนะครับ เมื่อเรากินเข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้เราเกิดโรคต่างๆตามมา สุดท้ายเนี่ยก็ทำให้เราป่วยไม่สบาย ก็ต้องพึ่งยาหมอตามเคย แล้วมันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้เรากินข้าวให้เป็นยานะครับ เพื่อสร้างเกราะป้องกันให้กับร่างกายนะครับ ก่อนที่เราจะต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง โคชิฮิคาริ ราชาแห่งข้าวเมล็ดสั้น ข้าวญี่ปุ่นที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการต่างๆ ซึ่งจะช่วยบำรุงสุขภาพให้แข็งแรง และเสริมสร้างความสดใสให้แก่ร่างกายและจิตใจด้วย นอกจากนั้นนะครับ ในจมูกข้าวญี่ปุ่นเนี้ยมันยังมีสารกาบาในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งเป็นสารที่ช่วยเสริมสร้างการสื่อสารในสมองนะครับ มีผลงานวิจัยรองรับว่าสามารถช่วยลดความเครียด สร้างความรู้สึกผ่อนคลาย และก็รักษาสมดุลของระบบประสาทด้วย อีกทั้งสารกาบาในจมูกข้าวญี่ปุ่นนี้นะครับ มันยังมีสรรพคุณช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ และโรคพาร์กินสันได้อีกด้วย และนี่แหละครับ ข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์โคชิฮิคาริ ราชาแห่งข้าวเมล็ดสั้นที่เปรียบได้กับอาหารที่เป็นยา เพราะมีทั้งสรรพคุณและประโยชน์มากมายต่อสุขภาพร่างกายนั่นเอง สุดท้ายนี้นะ ผมอยากจะฝากทุกคนนะครับว่าถ้าเลือกได้ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยกินข้าวที่ไม่ใช่ข้าวอะไรก็ได้ เพียงแค่กินเพื่อให้หายหิว แต่จงเลือกกินข้าวให้เป็นยา เพื่อคำนึงถึงคุณค่าที่จะได้รับต่อร่างกายนั่นเองครับ